จีหวานแบบ
ติดใจตั้งแต่พ่อไปก้อยปลาดูให้กินช่วงนั้นนะจานระเบียบได้จ้ะ
ก็เพราะนี้นั่นเด้
ว่าพอก้อยปลาดูยั่วนั่นนะเสียงหน่อยหน่อยมันแหม
งวนนั่นนะ
แซ่บเลย
เดี๋ยวได้
หั่นใส่บักนาวหั่น
มันมีแต่ <coughs> ใบมะกรูดกับใบมะง่วแหละ
เออใบมะง่ว
ไม่ใช่ใบมะเวอร์ อยากได้ใบมะเวอร์ ไม่มี มีแต่ใบมะง่วกับใบกูด
โอ้ย
เนี่ยไง
ได้ที่ตัวนั้น
หอมหอมหอม
ปั๊บหอมหอมหอมเลยตินมาหอดพี่เลยไหม
แม่นปะ
พุ่นน่ะ
ตัวนี้มันสูงโหด
โอ
นี่ใบมะง่ว้ท่านเขาว่าโอ้ยกระดมมึงมันใบเบอร์อีก
อีหลี ใบมะง่ว
มันง่ว
อันนี้กินกับรสนี่ แม่เราจัดให้ ใส่บีรสเนาะบีกัวรสเนาะพอ ต้มเขาเสียจังไดต้ม
เอาต้มกับซอยตัวต้มมันนอนมา แจ่มไปเรื่อยๆตัว
แต่รอบ่แม่นสิได้ไปเอาเบียร์บ่เนาะบัด
ลั่นโกกเรากินเขาซะ
เออ ยังหมดเลยนะ
มียังอยู่ขวดนึง
เออ
พอแล้วละพอดีละ
กินหลายแล้วมันติดกระเดือด
สะเดือดแล้วข้อยก็สะเดือดแล้วล่ะ เจ้าสิเอาต้มซอยบ่นี่
ซอยแม่จะซอยมัน
ข้อยสิอันนั้นเฮ็ดข้อยเฮ็ดอันผ้าใส่นี่ซั่นเนาะ
เออ มันจะ
น่ะ น่ะ
เพื่อใบมะกรูดกัน เพื่อไฟสายมันจะใส่
ผมเอาไว้ใส่บ่พอ
นี่เด้นี่เด้อันนี้
พวกมันอยู่ไก่คนเนาะ
มันอยู่ไกลคนโพดไฟสายก็เลย
ใบมะกรูด
โอ้ออกซะน่ะนะ
เนี่ย
สวยเลย
เออแม่นอยู่เนาะ
กายทั้งหมดเลยตัว
แม่น
โอ้ยเอามองหัวมันมันสุกๆ
นมใสๆอยู่นะ มองจอยสู้กินแดงๆเลย
ใบมะม่วง
ใบมะง่ว
นี่หาใบมะเวอร์กัน
ใบมะเวอร์โอ้ยเห็นพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถ พวกน่ะกำลังได้ทีเลยทีนี้ว่านี่พวกน่ะ ปลาเขาก็ เนี่ย โอ้
ตำแหน่งก็แล้วแล้วกับตุ่ม
แม่น ต้ม
ถ้วยมาใส่ตุ่มเลยนะพอ
ห้องนอนข้างห้วยใหญ่เลยบึงใหญ่เลยครับ
นอนเฝ้ากบเรา
นอนเฝ้ากบนี่บ่อกบเพิ่น ใส่มุ้งอยู่นี่ครับ
ใช่
กบบ่ใช่กบหลาย ปิ้งกบเนี่ย
เราส่วนปิ่งกบอยู่มันหลายอย่างหมด
แม่นครับ ใส่ผักชีเฮ็ดแจ่วมันบ่
ไอ้คนลำเส้นนี่ล่ะเส้น เส้น ใส่ยังไง ใส่ผ้านี่แหละ พอแล้วมั้ง
พริกอีกทีนึงเนี่ย
ลูกลายกะ
พริกตัวเนี่ย
นี่บ่
ครับ
ยัง
ว่ายังนั่นอยู่ มันหนา นั่น โอ้ยนอนในกะละมังเลยดิ ฮะ
พูดแล้ว <laughs> นอนเลย
<laughs>
จะเข้าใจว่ายังเหยียบมาได้เหรอท่าน้
โอ ขดใส่กะละมังเลยคักเทวะ <laughs> ผู้ใดผ้าเฮ็ดแบบนี้เหรอ
พี่ก็เวลาเดิมนี่นะ
โอ้ผู้ใดกะละมังหนึ่งมาไปไหนไปนอนพุ่นไป โอ้บ่ฮู้เลยแต่ว่านอนในกะละมังมักหมากะละมังตัวนี้
แม่น
<laughs> แม่นบ่
แม่น
มีแต่หมากะละมังครับ โอ้บ่เคยเห็นเมืองหมานอนในกะละมังนะ
พอดีมาเปลี่ยน
<laughs> หมากะละมังนี่สิ พอดีมาขดพ่อยังเพิ่นอุ่นเพิ่นน่ะนะ
แม่น
เสียงธนูก็ดังดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อดึมดื้อดื้อดื้อดึมพวกน่ะ บ่อกบเพิ่นครับ เปียบ่อกบเพิ่นเพิ่นเลี้ยงกบ นั่น
โอ้น้ำตก
อีซ้อยอันบ่นี่
แม่น บ่มีส้อมเนาะ อืม
เอายังคีบ แนวคีบ
หอมบัดนี้
โอ้บ่หุ่งอีเหลือ
อันนั้นบ่
อันบ่หุ่ง
หอมหอมหอม
มาห้องบ่
ปิดซะพอข้อยเหลียวบ่เห็น
เด้
อันมันอันสาดใส่จังซี่มันบ่เห็น
แม่นกันบีบไล่นะ
อืม แค่นี้แต่ปรับสภาพตาใส่ ผู้ใดสิคนเด้อ ไปซอยให้
ปรุง
ผู้ใดปรุงบัดนี้ปรุง
อืมบ่ยาก
โอ้ บ่ยากดอกพ่อกับฝีมือเราใส่ใบมะฮงเดี๋ยว <laughs> มะงั่ว
ใบมะงั่ว ใบมะงั่ว
ผงชูรสมีบ่ต้องกลัว
เออ ถึงกินฟองเทศใส่ถ้วยฟองให้ใส่ปาก โอ้กิน กระเทยตะมง
เดี๋ยวปลาผม เบิ่งปลาก่อน
อืม
ผมไปเบิ่งปลาก่อน
ครับ
ใบมะง่วติ
มะง่วมะง่ว
โอ้ย นี่ โอ้ พอดีเลยตัวนี้
อืม
นั่น
เอามาพัดลม
ได้อยู่พอ
เดี๋ยวพอดีอยู่ดอก
ได้แล้วได้แล้ว น้ำขึ้นที่เปิดนอนเด้อนี่เด้อ
มันแรงเลยเปิดแท้
อยู่ในหันผมก็เปิดนอนดิ
อืม
หันหอนจะมี
แต่ต้องเปิดพัดลมไม่แห้งไม่แห้ง
ยุ่งหลายบ่
เปิดพัดลมห่มผ้า
อืมเนี่ย
ฝีมือฝีมืออย่าบาดมือเจ้าของนะครับแพงเลย
นะโอ้โห เดือดพ่อๆวะนะ
<laughs>
ลงไปแล้ว
อืม
มันนี่มันมีเสียงสนุกบ่ลง
ขึ้นนี่วะ
เมื่อคืนนี่ ตีหนึ่งตีสองเห็นเสียงฟังเสียงเขาเรียน
มันใจเกี่ยวตัวไปปล่อยก็อยู่หัว
นั่นบ่
พริกเหนื่อยผมไม่ได้จ้ะ
พริกแล้วพริกแล้วครับพริก มึง ต้องเอาหมองพุ่งมันลงก่อนนี่
นี่กำลังสลุงไฟ
บ่แม่นจี้หวานคือเพิ่นจ่อยติ <laughs>
ผู้กินก็กินได้เลย
กินบ่ตาเสิร์ฟแล้วแหม
ออกปากมาก
ตาเมื่อนบ่ขึ้น
ขาเมื่อบ่ขึ้นเลย
เอาใส่ปากเอาปากตัวยังใส่ปากก็แซ่บเบิดมือ
<laughs> ผู้เฮ็ดกับเสิร์ฟคือกันไหม
เริ่มขึ้นเลย พลิกหน้าพลิกหลังตกหน้าตกหลังตกหีบ
<laughs>
มาเด้อมาเด้อมากิน
โอ้เจ้าสิได้ปรุงตัวนี้บัดนี้ปรุงใส่เฮ็ดน้ำตกโอ้ยแซ่บปานหยังตัวนี้
อืม ปลาน้ำตก
มันกำลังสะดุ้งเลย
สะดุ้ง
สะดุ้งไฟ
สะดุ้งไฟ เนี่ย
ปลาน้ำตกมาเด้อสาวๆเอ้ย
ปลาก็กำลังได้ที่ หนังกำลังงาม นี่ ตรงทางนี้โอ้ยงามตัวนี้
นี่ น้ำลงไปพอป่ะ เดี๋ยวค่อยหมดก่อน
ได้หรอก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 
มาเลยไหมเลยไม่ใช่
อืม
ไม่ มันยินบ่บุ มันเมาบ่มื่นตาแล้ว
อืม
อ่ะมาแต่พอละ
เอาเลยครับ
สะดุ้งไฟแล้ว
เดือด
เดือดไฟละ
โอ้โห
เนี่ยว่ะ
โอ
โอ้ยเบียร์หังหน่อย
้ย
โอ้ยมือก็ได้
เฮ้ยเนี่ยว่ะ มันจะไปเติมน้ำก้น
เบียร์หังหน่อย ยังเป็นประตูนอยู่
โอ้ยขนหอนบัดแล้ว
เอาง่ายปลามาหนีได้บัดที่นี่
เด็ด ง่ายมาหลด
เออได้เลย
ง่ายปลามาหนีได้บัดที่นี่นาน
มือ
เอาซอยได้พอจ้ะ
ครับ
นี่เอาทางนี้ลงทีนี่
มือจังไร
หยิบคนได้พอ
นี่
เดี๋ยวละว่างดีนะ
อย่าตีเด้อ
หม่องพุ่งมันต้องสุก
จุดลงไป เดือด
นี่
มันต้องสุกมันต้องสุก
นี่ แซ่บ
เวลามือ คนเลยได้พอ สองอันแล้ว
ลั่นหยังทองบดีทองลั่นหิว
หิว โอ้นี่แหละสะดุ้งมันบ่เนี่ยสะดุ้งไฟ
เสด็จลุงไฟ ผ้าเนี่ยผ้าเนี่ย ผ้าน้ำตก
มาไฟมันฮ้อนต้องพลิกดูๆนี่ ไฟแห้งต้องพลิกดู
โอ้เขาเรียนไฟลุกก็ดีนะแต่ว่า หมายดูดูพริกดูดู ว่าใหม่ของเขาว่าดำปะ
เขาหมุนเรื่อยๆเลย
เออหมุนเรื่อยปะ
ข้างอุ่นเนื้ออีก ปรุงเอาตัวนี้
แน่นอน
ดีเด้อดีเด้อนะผม
ครับ
ขมลำเหรอ
ผมหลิว ผมหลิวก็ผมมลำอ่อนเลย
ขม
เด้อแนวใส่
ผมมันลำ
ขมลำ
นำมาโหลดกว้างเขามากกว่าเด้อนี่เตรียมตัวก่อน
หิวแล้วบ่
กว้างเขาไปแล้ว
เมื่อนี้ท่านเขาเยอะเสียไปเขาท้องตกท้อง
ผมบอก
หืม
สองเอาดิ หิวไหม
เจ้
เขาอีกว่า
เขาห่วง
หอนก่อนเนี่ยมาแต่ว่าผมกินข้าวเย็นมันก็เย็นไง
อืม
แสดงว่าตัวนี้บ่ทันได้เอียนใหญ่ตัวขนาด
มันบ่กินก็เลี้ยกินแล้วล่ะเลี้ยงเอ็นนั่นน่ะ
นะ
นั่น
นำไปเลยพอแนวไหนมันสิเสียบซอยลง
อืม
ซอยลง
ปลาใหญ่สุกไรได้จาน
แม่นบ่ มันสิบ่หวานบ่
จิว เอาซองมา
เอาทองเนาะ
ถูกแม่ปลาเหลนซื้อดอก
เจ้
ก้อยเนื้อนี่ให้มันยังหอดมื้อเช้าเด้อพอ
<laughs>
สมุนหลายเด้อเฮาอย่าลืม สมุนไพรเฮาหลาย
อืม
เดี๋ยวพาไปไล่เงียนว่าซั่นปะ
ไม่กันมันว่าสิไปมือสองมือนี่แหละ
โธ่
ไปเอาไปห้ามหลอกเนาะ
โอ้ยพูดแล้ว
มันปลาตกลง
ผมตายบ่เรื่องมันนะเข้ามา ผมเจ้ากระปูเด้อเฮ็ดไม่รู้เด้อพอ โอ้ยอันซ่อนเดี๋ยวมันกินเหมือนแม่งเนาะพอ
มันบ่กินอาหารมาเดี๋ยวนี้นะไปพว
ปลาบ่
กกบพวกปลาบ่กินอาหาร มันหนาว
อืม
ผักใส่ตัวบัดนี้ครับ
ขั้นแม่พอมือไหม
บ่
เอาใส่มันสิแสบเอาใส่ถุงพลาสติก
อยู่ไสบ่
มือจอนแม่ปลาได้ตุ่ม
แต่ว่ามันสูงมือคันบ่ได้ดอก
แม่นอันไหนมันก็สูงมือกันบ่ได้
อืม
มันก็จะไปเปิดพัดลมนอนเลยมันไปส่งทอนเลย
แต่มันเผ็ด
ยังแซ่บหมด
เอาใส่
เจียวหน่อยแบบว่า
ใส่อีกใส่เผ็ด
มักคือกันอยู่เดี๋ยวรสจัดคือผมอยู่ ย้านหมู่กินบ่ได้ กันกำมันก็ดีตัวอิหยังมันบ่กำ
มา
ข้างหม้อต้มต่อเอา
มันโตเลยเดี๋ยวเรามาโลด
พวกเรามาลดเอารถตักใส่หมอเลย
บ่ฮ้อนนะ
ไปกสิทาบ่ไหวแล้วเด้แนวนี้
เอาลวด
เอาปะ
มามัน กูเด้อ ใครสิเป็นก็เป็นโรเดอร์โควิด
อืม
มันบ่มีดอก
อยู่หน้าก็สิบ่เป็นหรอก
จับเหียนดูไปดูมันโลด
นะ
อืม
มันจัง คือสมัยโบราณ
มา ข่อยนั่งก่อนเด้อพอเอ้ยบัด
เอามนมนมน
เอา
มาอาจารย์ม่วน
มน
เอา
เอาหอมบัวแดงมากินได้พอ
หืม
นี่บ่
นั่นมีตาล